เลื่อนเปิดเรียน เรามาเรียนรู้การเรียนทางออนไลน์กันก่อนดีกว่า โดยการเข้าเรียนทาง Zoom เข้ายังไงเอ่ย แอปพลิเคชัน Zoom เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ การเรียนออนไลน์ นะ เพราะว่าเลื่อนเปิดเทอม สำหรับ นักเรียนโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญนะคะ 1 มิถุนายนเริ่มเรียนออนไลน์โดยแอป Zoom นะ สำหรับการเรียนออนไลน์โดยแอป Zoom นักเรียนจะต้องลงแอปพลิเคชัน Zoom ก่อนนะ ลงในมือถือ หรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ นะคะ สำหรับการลงในมือถือ Android ก็ให้หาปุ่มที่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่า Play Store นะ เขาเรียกว่า Google Play เป็นแหล่งรวมแอปต่างๆ ซึ่งเด็กเด็กก็คงเคยได้โหลดแอปกันบ้างแล้วนะ จะใช้ Facebook หรือว่าจะใช้ Line ก็ต้องโหลดผ่านแอป Google เขาเรียกว่า Play Store เนาะ สัญลักษณ์ก็ประมาณนี้นะหาปุ่มที่มีหน้าตาประมาณนี้นะในมือถือไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของมือถือหาให้เห็นแล้วก็กดปุ่มนี้ ขั้นต่อไป เมื่อกดปุ่มแล้วจะเด้งมาหน้าที่มีลักษณะประมาณนี้นะคะ สัญลักษณ์ ตรงนี้จะเป็น ชื่อบัญชีผู้ใช้ คาดว่ามือถือแต่ละท่านจะมีบัญชี Google เคยลงทะเบียน กับ Play Store ไว้แล้วนะ เพราะว่าก่อนที่แต่โทรศัพท์แต่ละเครื่องจะลง LINE หรือ Facebook ได้ก็ต้องมีบัญชี Google อยู่แล้วนะถึงจะโหลดจาก Play Store ได้นะคะ จากนั้นให้กดที่ คำว่าค้นหา นะ ตรงนี้ ตรงที่ครูวงแดงไว้ พอกดค้นหาเสร็จปุ๊บก็จะกับ มี cursor ขึ้นมานะคะ ก็จะมี cursor ก็คือตัวที่ให้เราพิมพ์นะ ก็เปลี่ยนหน้าจอเป็นว่าเป็นหน้าจอที่ พิมพ์ ZOO เข้าไปก็จะมีตัวเลือกนะ แอปนี้เราจะใช้ในการเรียนออนไลน์นะ Zoom Cloud Meeting เมื่อกด ปุ่มปุ๊บนะ พิมพ์ไปนิดหน่อยแล้วก็มีตัวเลือกนี้ขึ้นมาก็กดปุ่มนี้เข้าไปก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Zoom Cloud Meeting จากขั้นต่อไปก็กดติดตั้ง กดติดตั้งสำหรับเครื่องใดที่ ติดตั้งไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่ามือถือนั้นได้ลบบัญชี Google ออกไปแล้วนะคะ หรือมีบัญชีทับซ้อนกันก็จะทำให้ลงแอปไม่ได้ หรืออีกประเด็นหนึ่งคือ โทรศัพท์มีข้อมูลมากเกินไปไม่มีพื้นที่ว่างก็จะลงไม่ได้นะสำหรับมือถือที่ไม่มีปัญหาอะไรก็จะลงได้ปกติสัญลักษณ์การกำลังสัญลักษณ์ประมาณนี้นะคะ คือลงกำลังลงได้นะคะ ก็รอรอรอไปเรื่อยๆ รอรอไปนะ นี่ก็คือโหลดได้ประมาณ 90%ก็รอนานพอสมควรนะ ถ้าเน็ตเร็วก็แป๊บเดียว ถ้าเน็ตช้าก็จะโหลดนานนะคะ จากนั้นเมื่อรอไปสักพักก็จะมีหน้าจอขึ้นใหม่ มีคำว่าเปิด จากนั้นให้กดปุ่มเปิดนะ เมื่อกดปุ่มเปิดเข้าไปปุ๊บ กดปุ่มเปิดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีตัวเลือกคำว่า join a meeting แปลว่าเข้าร่วมการประชุมนะ ก็มีคำว่า sign in ถ้า sign in ก็ต้อง sign in ผ่านบัญชี Google หรือ sign in ผ่าน Facebook ซึ่งจะต้องมีบัญชีถึงจะ sign in ได้ แต่การ sign in นี่ก็คือถ้า sign in ไปก็จะเป็นได้ทั้งผู้เรียกเพื่อนมาเข้าประชุม แล้วก็เป็นสามารถคือเป็นทั้งผู้เรียกเพื่อนเข้าประชุม หรือเป็นแขกเข้าประชุมกับเพื่อนก็ได้ แต่ว่าครูก็ยังไม่แนะนำให้นักเรียน sign in นะแต่จะแนะนำให้นักเรียนกดปุ่ม Join Meeting คือให้นักเรียนกดปุ่ม Join Meeting เพื่อเข้าร่วมเรียนกับครูถ้าเป็น Sign in คือนักเรียนคือเขาเรียกว่าอะไรคะ ลงชื่อเข้าใช้โดยที่นักเรียนจะเป็นผู้ที่สร้างห้องเรียนได้ด้วยนะ <laughs> ก็ยังไม่ต้องเข้า Sign in เนาะเมื่อนักเรียนกดสรุปกดตรง Join a Meeting นะ กดปุ่ม Join a Meeting เสร็จมันก็จะกระพริบมาหน้าจอนี้ Join a Meeting นะ ใน Join a Meeting ก็จะมีคำว่า Meeting ID เป็นนักเรียนจะมีตัวเลข Meeting ID ที่ครูแต่ละวิชาส่งให้ แต่ละวิชาจะ Meeting ID แตกต่างกันนะพอถึงตารางเรียนวิชาใดก็ให้เข้า Meeting ID ของครูวิชานั้นใส่ให้ถูกต้องสำหรับตำแหน่งนี้จะเป็นชื่อยี่ห้อโทรศัพท์นักเรียน นักเรียนไม่ต้องแสดงชื่อยี่ห้อนะ ให้นักเรียนแก้ตรงนี้ แก้ชื่อยี่ห้อเป็นชื่อนักเรียนนะแก้ตัวอย่างการใส่ชื่อนะ คือให้ใส่ชื่อจริงนามสกุลแล้วก็ห้องนะชั้นอยู่ห้องไหนใส่ให้เรียบร้อย เพราะว่าเวลานักเรียนเข้าเรียนครูจะได้เช็คชื่อได้ถูกต้องสำหรับ Meeting ID เมื่อใส่เลขครบแล้ว แล้วก็ใส่ชื่อเรียบร้อยแล้ว ปุ่มนี้จะถูกเปลี่ยนปุ่มคำว่า Join หรือปุ่มคำว่าเข้าร่วมจะถูกเปลี่ยนเป็นปุ่มสีฟ้านะ นักเรียนจะกดปุ่มสีฟ้าเข้าร่วมเลย หรือว่าจะเซตตรงข้างล่างก่อนก็ได้ ข้างล่างก็คือ don't connect to audio ก็คือตอนนี้ระบบตั้งไว้ว่าไม่เปิดเสียงนะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ turn off my video ก็คือปิดวิดีโอไว้ ถ้านักเรียนอยากเข้าเรียนกับครูโดยให้นักเรียนส่งเสียงได้ก็กดปุ่มเลื่อนตรงนี้เป็นสีฟ้า แล้วก็อยากโชว์หน้าตาให้ครูได้เห็นก็กดปุ่มตรงนี้ กดเลื่อนเป็นสีฟ้า แล้วค่อยมากดจอยเข้าไปนะคะ เมื่อนักเรียนกดจอยเข้าไปปุ๊บ หน้าจอต่อไปก็จะเป็นให้ใส่ passcode นะ หน้าจอต่อไปก็คือให้นักเรียนใส่ คือครูทำไว้หน้าสุดท้ายที่หน้านี้เนาะพอกดคำว่าจอยมันก็คือใส่รหัสผ่านนั่นแหละ passcode สรุปครูแต่ละวิชาจะส่งเลข 2 ตัวให้นักเรียนคือ meeting ID แล้วก็ passcode นักเรียนก็พิมพ์ passcode เข้าไปแล้วก็กดเข้าร่วม นักเรียนก็จะได้เข้าเรียนในห้องเรียนออนไลน์ปกตินะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ Android หรือแท็บเล็ต Android แต่ใช้ของ Apple iPad iPhone ก็โหลดได้ที่ Safari เนาะต่อไป ถ้านักเรียนที่มีปัญหาอาจจะเกิดจากบัญชีนะคะบัญชี Google ที่ลงไว้กับ Play Store มีปัญหาก็อันนั้นก็ถามครูนอกรอบได้นะคะ ต่อไปเมื่อนักเรียนเข้ามายัง Zoom ได้เนาะก็จะเห็นหน้าจอของนักเรียนหลายๆคนนะ ก็คือรวมถึงเห็นกระดานที่ครูสอนด้วย เมื่อถ้านักเรียนเข้าซูมมาได้สำเร็จนะ ใส่meeting ID ถูกต้องแล้วก็ใส่ password ถูกต้อง นักเรียนก็จะได้เข้าห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็จะได้พบหน้าตาเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้าเรียน แล้วก็ได้เห็นกระดานที่ครูใช้สอนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเข้าเรียนโดยแอป Zoom ได้สำเร็จทุกคนนะคะ และวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือ ครูบางท่านอาจจะไม่ส่งmeeting ID กับ password ให้นักเรียน แต่จะส่งแบบเป็นลิงก์คำว่าลิงก์ก็คือกดเข้าปุ่มเข้าไปปุ๊บ มันจะเด้งไปหาแอปนั้นเลยนะ มันก็จะลิงก์ไปว่าเชื่อมต่อยัง Zoom ให้อัตโนมัติ เช่นครู Copy ลิงก์เชิญเข้าห้องเรียน ครูก๊อปไปใส่ในไลน์กลุ่มห้องเรียนเสร็จแล้วถึงเวลาเรียนนักเรียนก็กดลิงก์เข้าไปปุ๊บ มันก็จะกระเด้งให้เข้าห้องเรียนอัตโนมัติ แล้วนักเรียนค่อยไปแก้ชื่อนักเรียนทีหลังนะ เพราะว่าถ้านักเรียนเด้งเข้าไปโดยวิธีนี้ มันจะปรากฏเป็นชื่อยี่ห้อโทรศัพท์นักเรียนให้ครูได้รับทราบ สรุปเจอกันเรียนออนไลน์วันที่ 1 มิถุนายนนี้นะคะ นักเรียนประชารัฐบำเพ็ญป.6 เจอกันนะคะ